ก้อนหนึ่ง ถ้าหากว่าก้อนเนื้อนั้นดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปด้วย ก้อนเนื้อนั้นก็คือหัวใจ หัวใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหัวใจที่ เป็นก้อนเนื้อขนาดเท่ากำปั้นแล้วก็เต้นตุบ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 สูบโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่มันเป็นสัญลักษณ์ทางด้านจิตวิญญาณ คือทำให้ข้างในสะอาดเสียก่อน เมื่อข้างในดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี ออกมาโดยปริยาย เพราะว่ามันเป็นตัวบงการ ถ้าหากว่าข้างในดีจิตใจดีสะอาดบริสุทธิ์ จะพูดจะจาอะไรออกมา มันก็ดีมันก็สะอาดมันก็มีความจริงใจไม่มีอะไรซ่อนเร้น สายตาที่มองคนอื่นก็จะมองด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ใจไม่มีสายตาแห่งความดูหมิ่นเหยียดหยามเยาะเย้ยถากถางอิจฉาริษยา ร่างกายก็จะเคลื่อนไหว ไปตามจิตใจอันบริสุทธิ์ นะครับสายตาสีหน้าคำพูดคำจาท่าทางมันจะเป็นไปตามที่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือว่าจะต้องขัดเกลาข้างในเสียก่อน นะครับขัดเกลาข้างในก็คือ การจะต้องทำจิตใจข้างในเนี่ย ให้ เกิดความยำเกรงกับพระผู้เป็นเจ้าอันนี้เป็นคุณธรรมสูงสุดในอิสลาม ถ้าใครถามว่าคุณธรรมสูงสุดในอิสลามคืออะไรตอบได้เลยครับว่าความยำเกรงพระผู้เป็นเจ้า หรือที่ในภาษาอาหรับเรียกว่าตักวา เพราะถ้าหากว่ามนุษย์ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าสักอย่างมนุษย์ทำได้ทุกอย่าง และความยำเกรงในที่นี้นะครับหมายความว่าความยำเกรงที่ รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเฝ้ามองและติดตามเราทุกอิริยาบถทั้งในที่ลับในที่แจ้งในที่เปิดเผยในทุกกาลเวลา ด้วยหัวใจ ที่เกิดความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับจะทำให้เราไม่กล้าทำบาปเลย และอิสลามฝึก หัวใจอย่างนี้อย่างไร ฝึกในตอนเดือนรอมฎอนในเดือนถือศีลอด ของที่เคยกินของที่เคยดื่ม ห้ามซะ เมื่อมนุษย์ยอมงดเว้นจากสิ่งที่เคยได้รับอนุญาตเพราะพระเจ้าสั่ง ทำไมมนุษย์จะละเว้นจากสิ่งต้องห้ามอบายมุขทั้งหลายไม่ได้ในเมื่อสิ่งที่อนุญาตให้เคยกินให้ทำยังงดเว้นได้ ครับ แล้วทำไมจะงดเว้นสิ่งที่ต้องห้ามไม่ได้ นี่คือจุดมุ่งหมาย ในการให้ถือศีลอดเพื่อที่จะฝึกความยำเกรงที่เป็นคุณธรรมสูงสุดเพราะถ้าหากว่ามนุษย์ไม่กลัวพระเจ้าสักอย่างหนึ่งมนุษย์ทำได้ทุกอย่าง กฎหมายก็ไม่สามารถจะควบคุมมนุษย์ได้ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์มีความยำเกรงพระพุทธเจ้าพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าห้ามกินห้ามทำไม่ทำความชั่วมันก็ไม่เกิดขึ้นกฎหมายไม่ต้องมาบังคับ นี่คือสิ่งที่ศาสนาต้องการเพราะฉะนั้นการจะกลัวพระเจ้าได้เนี่ยหมายความว่าหัวใจนั้นต้องศรัทธาพระเจ้าก่อน ต้องเพาะเมล็ดพันธุ์อันนี้ขึ้นมาก่อน นะครับเมื่อมีเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย พอมีความศรัทธามั่นขึ้นนะครับ มันก็จะแตกออกเป็นรากแก้ว ชอนชัยลึกลงไปในดิน แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความศรัทธาที่มีรากแล้วก็รากทิ่มลงไปในดิน นะครับมันยังเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่า เมล็ดพันธุ์นั้นมันเป็นต้นไม้อะไร มันเป็นต้นไม้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเพื่อให้ ผู้คนได้เห็นว่าเมล็ดพันธุ์นั้น เป็นพันธุ์ต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ มาจากเมล็ดอะไร ศาสนาก็เลยวางหลักเรื่องของการปฏิบัติ5ประการละหมาดถือบวชจ่ายซะกาตไปทำฮัจญ์ให้เพื่อปฏิบัติเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันงอกออกมาเป็นลำต้น แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อต้นนี้มันงอกออกมาจากเมล็ดแสดงว่ามันมีเมล็ด และต้นจะงอกออกมาไม่ได้ถ้าหากว่า ไม่มีรากและถ้าหากว่ารากสั้นๆนะครับไม่มีความ ยึดเหนี่ยวกับผืนแผ่นดินไม่ลึกพอ นะครับ ดึงออกมาก็เดี๋ยวเดียวก็ถอนออกมาจากผืนดินได้ละ เพราะฉะนั้น การปลูกฝังความศรัทธานะครับจึงต้องกระทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้รากแก้วของเมล็ดพันธุ์แห่งความศรัทธาเนี่ยมันแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาออกไปใต้ดิน และขณะเดียวกันเมื่อมันแตกกิ่งก้านสาขาใต้ดินออกไปแล้วนะครับมันสามารถที่จะนำอาหารเนี่ยหล่อเลี้ยงลำต้นให้เติบโต แต่ถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตมาแล้วเนี่ยไม่มีกิ่งก้านสาขา มันก็ยังเป็นต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ไม่สวยงาม ไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์ไม่สามารถจะออกดอกให้ผลได้ เพราะนั้นมันก็จะเป็นต้องมีกิ่งก้านสาขา เพราะนั้นกิ่งก้านสาขาดอกใบผลนะครับ มันก็คืออะไร มันก็คือกิริยามารยาทจริยธรรมคุณธรรมในชีวิตที่เราปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เราเรียกว่าเอห์ซาน ความศรัทธาเราเรียกว่าอีมานมันลึกลงไปใต้ดินเรามองไม่เห็น แต่มีความศรัทธาแล้วแค่มีการปฏิบัติศาสนกิจละหมาดถือบวชใจแต่กายไปตามฮัจญ์มันเป็นเพียงแค่ลำต้น ยังไม่มีความสวยงามเลย จนกว่ามันจะแตกกิ่งก้านสาขาผลิดอกออกใบให้ผลแล้วเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้ที่สมบูรณ์สวยงามเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นศาสนิกก็จะต้องเหมือนกับต้นไม้ ที่จะต้องมีรากแห่งความศรัทธา จะต้องมีลำต้นที่แข็งแกร่ง นะครับยืนเพื่อแสดงให้เห็นว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความศรัทธาเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาแต่มันจะสวยงามยังประโยชน์ออกดอกให้ผลก็ต่อเมื่อต้องมีคุณธรรมที่ดีงาม และคุณธรรมที่ดีงามเนี่ยนะครับมันจะต้องสะท้อนออกมาจากข้างใน มันจะถึงยั่งยืน แล้วก็ทำให้ คนที่ มีจริยธรรมมีคุณธรรมเนี่ยมีความสุขโดยแท้จริง ต้องออกมาจากความบริสุทธิ์ใจ ถึงจะได้รับความสุข ความสงบในการกระทำของตัวเอง มันขึ้นอยู่กับเจตนาอันบริสุทธิ์ใจ คนสองคน หยิบยื่นเงิน ให้กับคนเหมือนกัน เราดูภายนอกว่าคนคนนี้ใจบุญนะทำบุญสุนทาน แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย ถ้าทำบุญหยิบยื่นให้คนอื่นเขา แล้วใจคิดว่าตัวเองต้องการได้รับคำสรรเสริญเยินยอได้รับการตอบแทน ได้รับการเอ่ยขวัญในทางที่ดี แต่อีกคนหนึ่งฉันบอกว่าให้แล้วก็จบกันฉันมีหน้าที่ให้แล้วฉันมีความสุขให้ฉันไม่หวังอะไรแม้แต่คำขอบคุณ สองคนนี้ถึงแม้ว่าจะให้เหมือนกัน แต่ความสุขที่ได้รับจากการให้จะต่างกัน ถ้าสมมุติว่าคนที่ให้โดยหวังการตอบแทนและไม่ได้รับสิ่งตอบแทน จะไม่มีความสุขเลย จะตัดพ้อต่อว่าดีไม่ดีล้ำเลิกบุญคุณเขาที่แล้วฉันให้แกแกไม่เห็นจะตอบแทนอะไรฉันเลย เห็นไหมฮะไม่มีความสุขละ และเมื่อล้ำเลิกบุญคุณปั๊บการทำบุญทำทานให้ไปเนี่ยมันสูญเปล่าหมด ในอิสลามถืออย่างนั้น เพราะว่าเวลาคุณให้เนี่ยคุณหวังการตอบแทน จาก คนที่คุณให้ แต่คนหนึ่งเขาไม่ได้หวังอย่างนั้นเขาหวังว่า เขาให้เพราะว่าพระเจ้าสั่ง และพระเจ้าจะตอบแทนเขา และเขารู้ว่ามนุษย์เนี่ย ไม่มีทางตอบแทนเขาเท่าพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นเขาก็หวังจากพระเจ้า มนุษย์ไม่ขอบคุณเขาก็ไม่ สนใจไม่แยแส เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาให้ไปแล้วเนี่ย เขาได้รับการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้าในวันข้างหน้า เขาก็ทำได้ยืนนาน ส่วนคนที่หวังการตอบแทนถ้าไม่รับการตอบแทนเขาก็จะไม่ทำละ เสียสตังค์เสียเงินไปแล้วบริจาคให้เขาไปแล้วแต่ใจไม่สะอาดบริสุทธิ์ เพราะนั้น ก็จะไม่มีความสุข หรือถ้าหากว่าได้รับการตอบแทนก็ไม่คุ้มค่าเพราะการสรรเสริญเยินยอหรือการตอบแทนของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีทางเทียบเท่าพระเจ้าได้เลย เพราะนั้น จากความยำเกรงพระเจ้าความกลัวพระเจ้านะครับมันก็ตามมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเป็นคุณธรรมภายในใจ อันนี้เป็นคุณธรรมนะครับที่ยังอยู่ภายใน เรื่องของความยำเกรงเรื่องของความบริสุทธิ์ใจ นะครับ เป็นคุณธรรมภายใน นะครับที่แตกกิ่งก้านสาขาออกมาจากความศรัทธา และก็เนื่องจากว่า ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์จะต้องพบกับอุปสรรคปัญหาในชีวิต อิสลามก็สอนคุณธรรมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณธรรมอันสูงส่งเหมือนกัน และเป็นคุณธรรมที่มีความสูงส่งใกล้เคียงกับคุณธรรมอันแรกนั่นก็คือคุณธรรมแห่งความยำเกรง